ดึงแห้งครับ ปั๊บโอ้ยจัดไปครับนานา ครับปลากระมังครับโอ้ตัวนี้ใส่งามเลยครับนานาเต็มเลยครับอุ้ยกุ้งครับมาเนี่ย โอ้ผมมาจะปลาดึงนี่ครับนานา ครับกับฝากกันเด้อครับผมเอามากับยี่เรื่องมากลับนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไปกิน สวัสดีครับคุณวันนี้พี่นานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับนานาช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบสไตล์อีสานครับผม วันนี้ก็สิพานานาออกมาตกปลาครับผมณคลองพญาบันลือเช่นเดิมครับผม ครับนานาจุดนี้ผมก็เคยตกแล้วครับท่านหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ครับผม พิกัดก็อยู่ในคลิปเก่านี่นะครับ นี่ครับเหยื่อที่ใส่มันนี่ก็เป็นน้ำหมักผลไม้รวมเช่นเดิมครับนานา ตะกร้อ3เส้น ถึง4เส้นครับผมจินูเบอร์1ครับวันนี้ที่ใส่ เบ็ด6ขั้นครับผมก็มี7ฟุต4ขั้นแล้วก็6ฟุต2ขั้นครับนั่นน่ะ ก็ลอก3,000ครับวันนี้ มีลอก3,000 2,000 1,000ครับปนกันครับ ครับนั่นน่ะปลาเริ่มเข้าแล้วครับผม นี่ครับนานา ครับนานา สวยงามเลยครับมือนี้ครับปลาตะเพียน กับปลากระมังครับผมปลาทู โอ้ สวยงามเลยครับตัวนี้ปลาตะเพียนครับนานา มาแล้วครับมันหมานครับเต็มแรกเต็มสองพร้อมกันเลย ครับโอ้ยจัดไปครับนานา ครับปลากระมังครับโอ้ตัวนี้ใส่งามเลยครับนานา ครับ ปลาทูไม่แล้วครับผมนี่ แจมแจม ยอดครับนะ ครับนานา ปลากระมังครับผม ครับนานาปลาทูไม่แล้วครับผม นี่ครับมีพิคิวมาตัวหนึ่งครับเป็นปลากดครับนานา ครับ ครับนานา กำมังมาอีกแต้มครับผมกินสองหลังสอดเลยครับ ครับขยะนานาที่มาตกปลาอยู่นี่ครับผม พากันมาแล้วก็บอกกลับครับผม ก็ฝากให้ด้วยครับนานาเรื่องขยะครับผม มาก็อย่าลืมมากลับนะครับ ครับนานาถุงเหยื่อตกปลาครับ ถุงเหยื่อตกปลาของกิน ขนมครับ ปลาพี่จมูกก็มีครับนานา ครับก็ฝากกันด้วยครับผมเอามาก็อย่าลืมมากลับนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไปทิ้ง ข้างนอกครับผม ถังขยะอยู่ทางออกครับมีหลายถังอยู่ โอเคครับนานา ฝากเรื่องขยะในด้วยครับผม ครับ ผมเอากลับครับผม ครับนานา จิกคิวครับผมนี่ ได้กุ้งเฉยครับผม มาจากไหนดอกเนี่ย ก็นี่พอดีครับนี่ก็ กล่อง โอ้ยผมมาแต่ปลาครับ เอ้ยจิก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 มือ โอ้ยดีนะของหมากเดียว ครับผมกุ้งใส่ปานอยู่ครับ นี่ <laughs> โอ้ยพอดีเลยครับ ตัวหนึ่งก็ แจมอยู่กันได้สามตัวพอดีเลย ครับ ครับนั่นแหละกำลังครับผม ครับก็จะเปลี่ยนครับผมกินเลี้ยงกันเลยครับ ครับนะปลากระมังครับผมอีกแล้วครับ ครับสามกัน สามตัวครับ ครับนะเปลี่ยนครับผม เติม ใส่เดียวเดียว ดึงแง่ขึ้น ของไงครับนะ ครับนานา มาอีกแล้วครับผมยี่สก ขาตะด้นครับนานามาแล้วครับ ใส่งามอยู่ครับประมาณโลนี่นะครับนานาเนี่ยตัวนี้ มันโลต้นๆนี่นะครับผม โลหนึ่งโลสองนี่แหละครับ โอ้ยขาตะด้นครับนานา ยอด ครับนานาปลากระมังครับผม มาอีกแล้ว แต่เดียวเดียวครับ ครับนานาโอ้เตรียมเลยครับนะฮะ ปลากระมังใส่ใหญ่เลยครับ ปลาทูปลาอีกแล้วครับผม ครับ ผ่านครับนานาปลาเริ่มเข้าแล้วครับต้นเย็นครับ สุดยอดต่อเนื่องเลยครับ ครับนานา สวัสดีครับผม ปั่นเหงื่อมาท่านเลย ครับนานากินเลี้ยงกัน3-4 ขั้นเลยครับผม ปั่นเหงื่อมาท่านเลยครับนานา ขันเขาก็ ปั่นเหงื่อมาท่านเลยขันพวกเขาก็เงียบเลยครับ ครับนานา ครับผม ปลากระมังครับผมใส่ง่ามเลยครับ ยอดเลย ว้าวโอ้ไม่แล้วครับนานา เต็มเลยครับอุ้ยกุ้งครับมาเนี่ย โอ้ผมมาแต่ปลาดึง นึกวันปลาไอ้ขะแยงถือครับดึงค่อยๆหนึ่ง แต่ว่าดึงเรื่อยๆครับนั่นน่ะ ผลสุดท้ายกลายเป็นกุ้งครับโอ้โหแจ่มเลยแต้มที่สองครับกุ้งนี่ครับ โอ้มันนี้มานครับทั้งปลายี่สกทั้งปลาตะเพียนทั้งปลากระมังทั้ง กุ้งพร้อม ปลากดก็ได้ครับนั่นน่ะ เยี่ยมเลยครับมันนี้ ยอด ครับนะปลากระมังครับผม เก็บเบ็ดแล้วครับ เก็บทยอยเก็บเรื่อยๆครับนานา ครับนานาก็ทำการเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปก็เดี๋ยวไปสรุปยอดกันครับผม ครับนานาครับ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม ถือว่าผ่านอยู่ครับผม นี่ครับนานา คุณครับผม ยี่สกตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับตะเพียนใส่ตัวหนึ่ง ตะเพียนก็ประมาณ4 ขีดได้อยู่แล้วครับ แล้วก็ปลากระมังตัวใหญ่ก็มีครับนั่นน่ะปลากด แล้วก็กุ้ง2ตัวครับผม ถือว่าสุดยอดครับวันนี้ถือว่าผ่านเลยครับนะครับนั่นน่ะผลงานวันนี้ก็ถือว่าแจ่มอยู่ครับผม โอเคครับนั่นน่ะก็ขอจบคลิปสำนี้นะครับผม ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับนั่นน่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสองอารมณ์บันทุง สวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับผม ครับนานานี่ครับขยะเด็กผมมาๆครับผม ครับขับรถออกมาจากวัดลักไส้มาถึงสะพานก็มีที่ทิ้งขยะอยู่ครับผม ครับ ฝากให้ด้วยครับนาๆเรื่องขยะเอามาก็อย่าลืมเอากลับนะครับผม โอเคครับ เขากลับบ้านสงกรานต์นี่